สวัสดีครับ 3H เครื่องจักรกลนะครับ วันนี้มาดูการทำงานของหางตัดหญ้านะครับ คลิปที่แล้วลงไป สินค้านะครับมี3สีนะครับพอดีลูกค้าโทรมามากเลยครับ ว่าอยากจะเห็นการทำงานครับ ก็เลยทางร้านชัยยงเครื่องจักรเกษตรมือสองก็เลยทำการโชว์เลยนะครับเนี่ยครับ หญ้าเขียวชอุ่มดีนะครับ เนี่ยครับเป็นแนวดิ่งเลยนะครับ แนวตรงเลยนะครับ เครื่องแทบไม่ได้เร่งเลยนะครับ เครื่องยนต์แค่2สูบเองนะครับยันมาคันนี้ นี่หญ้าขนาดหญ้าหนาๆเลยนะครับ ไปแบบนิ่มๆเลยนะครับ เนี่ยครับหญ้ารกมากเลยสูงมากเลยนะครับ นี่ขนาดใช้เครื่องยันมานะครับ YM27 นะครับ เครื่อง2สูบเองนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเข้าช่องใหม่เลยนะครับ สูงมากเลยครับหญ้าแน่น ไม่ได้เร่งเครื่องเลยนะครับ ไปแบบนิ่มๆเลย อันนี้จะโชว์การทำงานแบบเร่งนะครับเร่งเครื่องยนต์ ช่วงนี้ครับรกมากเลยครับ หญ้าหนามากเลยครับ เนี่ยครับ อันนี้มาดู YM นะครับยันมา YM 2007 นะครับ
แล้ว
ดูช่วงล่างนะครับ
ก็ปีนะครับ
แห้งดีนะครับซีล เฟืองท้ายอะไรแห้งดีนะครับ เครื่องยนต์แบบติดนุ่มๆเลยนะครับสองสูบ
นี่งานจริง
อันนี้เดี๋ยวผมลองขึ้นลองดูนะครับ ด้านหลัง โอ้ย หากนี้ผมยกนะ ขึ้นแบบนิ่มๆนะครับปื๊ดเลยห่าง
นี่ PTO นี่เส้นหนึ่ง
อันนี้เวลาใส่เพื่อให้
ต้องเกียร์หนึ่งพอครับเพราะเกียร์สองเกียร์สามจะกินน้ำมันเครื่องมาก เกียร์หนึ่งก็พอแล้วเหลือเฟือแล้ว
อันนี้คือถ้าใส่แล้วถึงทำงาน ใส่ไงอ่ะ
ลง
นี่
มันเร็ว
อ๋อ อันนี้เรา ตัวนี้เราปลดให้ว่างนะครับ อันนี้เราลองใส่เกียร์ถอย เอ้ยยังไงเนี่ย อ๋อใส่แล้วนะครับ ขับดีนะครับปื๊ดเปิดปาร์ตเลยครับ นี่ขับแบบ ไม่ได้เร่งเครื่องเลยนะครับไปแบบนุ่มๆเลยนะครับ นี่ขนาดหญ้ารกมากเลยนะครับ ครับหลังจากที่ผมลงมาจากรถนะครับลองตัดแล้วผมว่าขับดีครับแล้วก็ไม่แทบจะไม่ต้องเร่งเครื่องเลยนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดนี้เดี๋ยวขอคุยกับคุณนิมิตชัยนะครับเจ้าของร้านนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
จะอธิบายการทำงานของหางตัดหญ้าเบื้องต้นนะครับ คือสามารถเลื่อนรูได้3ระดับ แล้วก็ตัวนี้คือเปิดได้นะครับ ไม่ตัดเป็นแบบว่า ไม่ให้กระจาย จะดูกันครับ
ปิดเพื่ออะไรนะ
ไม่ให้หญ้ากอง
อ๋อให้หญ้ากองไว้ไม่ให้ลาดกับพื้นเลยนะครับ
ไม่ให้กระจายออกไป
แล้วด้านในเนี่ยครับ จะมี ใบตัดเล็กๆอยู่สองด้านครับเพื่อที่จะ มีหญ้าหรืออะไรที่มันจะไปพันนะครับตัวนี้สามารถตัดไม่ให้มันพันกับใบพัดได้ครับข้อดีของรุ่นนี้ครับ แล้วอันนี้จะเป็นหางใหม่ อุปกรณ์ใหม่ทุกชิ้นนะครับ อะไหล่นี้สามารถหาซื้อได้นะครับ รถยนต์นี่เป็นรถแทรกเตอร์นี่เป็นรถเก่านอกนะครับ รายละเอียดนี้เดี๋ยวขอคุยกับคุณ นิมิตชัยครับเจ้าของร้านครับ
ครับอันนี้เป็นรุ่น YM 27แรงนะครับ2สูบครับแล้วก็ยางสภาพประมาณนี้นะครับสีก็ประมาณนี้ไม่ได้ทำ เราเสนอราคาอยู่ที่ 68,000 บาทพร้อมหางตัดหญ้าใหม่ แล้วก็มีรถไถรถแทรกเตอร์รถขุดหลายรุ่นให้ลูกค้าได้เลือกชม ติดต่อเบอร์ 0817052403 นะครับ 0817052403 นะครับ ก็ถ้าลูกค้า สนใจก็ดูยัง YouTube Facebook ได้ครับ Facebook ก็รถมือสองการเกษตร ของร้านชัยยงมือสองครับ
ครับผม ครับผม อันนี้เดี๋ยวผมถ่ายดูรอบข้างของการตัดหญ้ามานะครับ เนี่ยครับคือถ้าลูกค้ามีเงาะมีทุเรียนอยู่ด้านข้างนะครับ กลางร่องนี้ตัดได้สบายเลยนะครับ ช่วงนี้ครับมันใกล้ต้นไม้นะครับ แต่สามารถดัน ถอยเข้ามาตัดได้นะครับ เราสามารถถ้าเราปลูกหญ้านะครับเราก็สามารถที่จะคุ้ยให้วัวกินได้ด้วยนะครับ แต่หญ้าที่เราปลูกอาจจะเป็นหญ้า สายพันธุ์ที่ ให้วัวกินนะครับ เนี่ยครับช่วงนี้รกมากเลยนะครับ มีมะขามหวานด้วยนะครับ ด้านข้าง หญ้าที่เราตัดนี้สามารถจะคุ้ยเอาไปทำเป็นปุ๋ยได้ดีเลยนะครับ ถ้าเรามีต้นไม้อยู่ด้านข้างเราก็สามารถที่จะโกยหญ้าเพื่อไปสุมใต้ต้น ผลไม้หรือ เป็น ไม้ยืนต้นอย่างพวกไม้สักไม้มะค่าอะไรก็ได้นะครับเพื่อเป็นปุ๋ย การใช้งานของเครื่องตัดหญ้าก็ใช้แบบง่ายๆนะครับ แค่ให้ หางรถไถยกขึ้นได้ดีแล้วก็เวลาการทำงานมีการปรับเลี้ยง ใบ มีดในการตัดนะครับ พอตัดออกมาแล้วก็ เรียบสวยเลยนะครับ คือพื้นที่เวลาตัดเนี่ยคือพื้นที่บางครั้ง การใช้งานเนี่ยนะครับบางครั้งอาจจะขึ้นไปในพื้นที่เป็นสวนเป็นเขาเป็นเนินบางครั้งเราตัดนี้เราอาจจะต้องใช้ มือเลี้ยง control ในการยก หางหลังด้วยนะครับเพื่อความ นิ่ง ของใบมีดเพื่อให้ตัดให้ได้เรียบนะครับ ครับผม ทางร้านชัยยงเครื่องจักรเกษตรมือสองนะครับมีรถ แทรกเตอร์เก่านอกแล้วก็รถขุดเก่านอกนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อกับคุณนิมิตชัยได้เลยนะครับเบอร์ 081-705-2403 นะครับ จะมีหางตัดหญ้าใหม่ด้วยนะครับแล้วลูกค้าท่านใดถ้าสนใจดันหน้าใหม่ทางร้านก็มีให้นะครับ ลองมาแวะเที่ยวชมได้นะครับทางร้านอยู่ตั้งอยู่อำเภอสองพี่น้องครับแยก ตลาดหนองมันเปียงเพียง400 เมตรนะครับ ครับก่อนจากไปวันนี้ ผมและคุณนิมิชัยเจ้าของร้านชัยยงเครื่องจักรเกษตรมือสองต้องลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ